สวัสดีครับ ได้เวลาข่าวกับ AnewsTime ประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้มาพบกันช่วงค่ำๆนะครับ มาตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาที่ทางด้าน A-News ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการเยียวยารอบใหม่ ภายใต้โครงการเราชนะนั้น ย้ำและก็ย้ำมาเสมอว่าเรื่องทั้งหมดที่มันถูกเปิดเผยออกมาตั้งแต่ครม.วันที่ สิบสอง มกราคม มันยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดยังไม่เป็นทางการทั้งหมด ยกเว้นชื่อโครงการเราชนะและเงิน สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน รวมทั้งสิ้น เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ที่เหลือยังต้องถูกพิจารณากลั่นกรองอีกครั้ง จนกว่าจะถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารหน้า สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และคลิปนี้ก็ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคำพูดของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นนายก รองนายก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆ ปลัดกระทรวงต่างๆ หรือแม้กระทั่งโฆษกรองโฆษกรัฐบาล ถ้าตราบใดที่มันยังไม่เป็นทางการ ท่านผู้ชมก็ต้องฟังหูไว้หู แล้วก็เสพข่าวอย่างมีสติ ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังต่อคำถามที่ว่าการเยียวยาภายใต้โครงการเราชนะนั้น จริงๆแล้วรัฐบาลเขาจะเยียวยาทั้งประเทศ หรือเพียงแค่ ยี่สิบแปด วัน ต้นเรื่องแหล่งข่าวหรือว่าความสับสนนี้มันมาจากใคร ท่านผู้ชมฟังแล้วคิดตามนะครับ ผมจะไม่ชี้นำใดๆทั้งสิ้น อันดับแรกหลังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแถลงข่าวก่อน โดยมีการพูดเป็นภาพกว้างๆว่า มติครม.ออกมาเรียบร้อย และก็มีมติเห็นชอบในหลักการจะเยียวยาประชาชน ทั้งประเทศ ภายใต้โครงการเราชนะคนละ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน รวม เจ็ดพัน บาท หลังจากนั้น ปลัดกระทรวงการคลังนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์แถลงข่าวต่อจากนายก ก็พูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านายกนิดหนึ่ง หลังผ่านวันที่ สิบสอง มกราคมมา สิบสาม สิบสี่ ทางด้านของนายอาคมรัฐมนตรีคลังก็มีเปิดเผยเพิ่มเติม และก็มีทางด้านของนายกฤษดาจีนะวิจารณะในฐานะปลัดกระทรวงการคลังก็เปิดเผยถึงวิธีการหรือรูปแบบในการพิจารณาคัดกรองของโครงการเราชนะว่ากระทรวงการคลังจะยึดฐานข้อมูลประชากรทั้ง หกสิบหก ล้านคนทั่วประเทศ แล้วก็มาคัดกรองออกในกลุ่มต่างๆ ที่กระทรวงการคลังเห็นว่า จะยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเงินเยียวยารอบนี้ก็จะคัดกรองออกอย่างเช่นข้าราชการหรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือผู้มีรายได้สูงก็ว่ากันไปแต่ก็ยังไม่ได้ฟันธงชัดเจนอะไรสุดท้ายแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้รอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคมอยู่ดีและระเบิดลูกสุดท้ายที่ถูกทิ้งบอมลงมาจนเกิดความสับสนตั้งแต่เมื่อวานนี้มีท่านผู้ชมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอผมหลายท่าน ทั้งเมื่อวานแล้วก็วันนี้สอบถามถึงว่าแอดมินสรุปแล้วเขาจะเยียวยาแค่ ยี่สิบแปด จังหวัดจริงๆหรือ ผมก็ไล่หาแหล่งข่าวว่าต้นตอนี้มันมาอย่างไร เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเปิดเผยหรือเป็นสื่อบางช่องที่พยายามปั่นกระแส ท้ายที่สุดมาเจอข้อมูลที่ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว นั่นก็คือทางด้านของนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เรียกว่าเป็นรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจ ได้มีการทิ้งระเบิดลูกนี้ออกมาว่าตนเองได้หารือกับทางด้านนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลังเรียบร้อยแล้ว อยู่ในขั้นตอนการสรุปรวบรวมรายละเอียดเพื่อเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ สิบเก้า โดยรองนายกบอกว่า ได้คุยกับนายอาคมเรียบร้อย รอให้รัฐมนตรีคลังสรุปรายละเอียดอีกทีว่า จะเยียวยาทั้งประเทศหรือเยียวยาเพียงแค่ ยี่สิบแปด จังหวัดในพื้นที่สีแดง เห็นไหมครับคำกล่าวแบบนี้จากปากของรองนายกรัฐมนตรี มันจะไม่สร้างความสับสนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างไร นายกพูดอย่างรัฐมนตรีคลังพูดอย่างปลัดคลังพูดอย่าง รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจพูดอีกอย่าง ท้ายที่สุดแล้วมันก็เหมือนคลิปที่ผมพูดก่อนๆหน้านั้นแหละครับว่า สิบเก้า มกราคมเราจะได้รู้กันว่า นายกพูดจริงหรือพูดโกหก เราจะได้รู้กันว่ารัฐมนตรีคลัง หรือรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาใครพูดจริงใครพูดเท็จ แล้วสรุปแล้วจะเยียวยาทั้งประเทศหรือแค่ ยี่สิบแปด จังหวัด จริงๆเมื่อช่วงเช้ามืดเนี่ยผมเพิ่งจะทำคลิปวิดีโอรายงานลงไปนะครับว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ย หยุดการเสพข่าวหรือว่าตั้งสติในการเสพข่าวเกี่ยวกับเงินเยียวยาโครงการเราชนะเนี่ยสักพักหนึ่งสัก สามสี่ วัน แล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกันในวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคมว่ามติครม.เขาจะเห็นชอบแบบไหนจะมีข้อสรุปอะไรยังไงซึ่งวันนั้นเนี่ยมันจะต้องชัดเจนทุกอย่างทุกเรื่องตอบทุกคำถามก็ยังไม่ทันไรครับ รองนายกก็ออกมาพูดเองซะแบบนี้ สร้างความสับสนเองซะแบบนี้ ผมไม่ต้องแปลกใจครับว่าในช่วงที่ผ่านมาทำไม AnewsTime ถึงไม่ค่อย อยากจะฟันธงอะไรไปล่วงหน้า แม้ว่าข้อมูลนั้นจะออกมาจากปากของนายก จะออกมาจากปากของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆก็ตาม ถ้าตราบใดที่มันยังไม่ผ่านครม.จนถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ย เราก็คงจะเข้าใจกันแต่เพียงว่ามันก็คือข่าวยังไม่มีอะไรเป็นจริงอ่ะขอให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานกับท่านผู้ชมท่านอื่นๆ จะได้รู้ว่าท้ายที่สุดแล้วใครพูดจริงใครพูดเท็จ แล้วมารอดูบทสรุปกันในวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคมนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ